วิธีการปฏิบัติงานที่ถูกต้องในการระบุตัวผู้ป่วย เหตุการณ์จำลองที่ 1เหตุการณ์นี้เป็นการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่มีการสอบถามเพื่อระบุตัวตนผู้ป่วยก่อนให้บริการ เหตุการณ์จำลองที่ 2
นายแลบพาเพลินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้ก็ยังปฏิบัติไม่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ควรที่จะใช้คำถามประเภทคำถามนำ ควรจะเป็นการสอบถามและให้คนไข้แจ้งชื่อนามสกุลด้วยตนเอง เหตุการณ์จำลองที่ 3
ขอทราบชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
นายแลบพาเพลินครับ
วันเดือนปีเกิดค่ะ
23 กรกฎาคม 2536 ครับ
ยื่นแขนมาได้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องตามมาตรฐานในการระบุตัวผู้ป่วยนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีการสอบถามข้อบ่งชี้ผู้ป่วยเนี่ยอย่างน้อย 2 อย่าง ในตัวอย่างนี้คือชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิด หรือใครจะถามเป็น HN หรือเลขบัตรประชาชนก็ได้ค่ะ เหตุการณ์จำลองที่ 4
ขอทราบชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
อ่านดิ อ่านไม่ออกเหรอ
อ๋อ เนื่องจากเป็นมาตรฐานในการระบุตัวคนไข้ก่อนการเจาะเลือดนะคะ คนไข้ต้องแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดค่ะ เพื่อที่ป้องกันการเจาะเลือดผิดพลาด จะได้เลือดถูกคนแล้วก็ได้ผลตรวจที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อพบปัญหาคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือ เจ้าหน้าที่ควรทำการอธิบายถึงความสำคัญที่จำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการระบุตัวคนไข้ เหตุการณ์จำลองที่ 5
ขอทราบชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
นางสงวนท่าทีค่ะ
ไม่ทราบว่าอันนี้คือบัตรประชาชนของคนไข้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่ารูปในบัตรประชาชนกับตัวจริงไม่ค่อยคล้ายกันนะคะ เดี๋ยวให้กลับไปยืนยันตัวบุคคลเพิ่มเติมที่แผนกที่ส่งตรวจมาก่อนนะคะ
นอกจากคนไข้จะแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตรงกับบัตรแล้ว เจ้าหน้าที่เองก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องด้วย เนื่องจากในบางครั้งจะมีการสวมสิทธิ์เข้ามารักษาพยาบาล คลิปนี้จัดทำโดยกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลกลาง ขอบคุณที่รับชมค่ะ